Isuzu Space Cab 1.9S ปี 2021 ใช้งานน้อยไม่เพียงแค่หลักหมื่นค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องไอเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไอมีรถใหม่มาแนะนำค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-MAX SPACECAB 1.9S ปี 2021 คันนี้สีขาวคันนี้นะคะ กับราคาเพียง 509,000 บาทค่ะสำหรับใครที่มองหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องไอจะพามาชมรอบๆคันกันค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่หน้าพลิกโลกค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียม ด้านล่างจะเป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีตัวรถได้อย่างสวยงาม ส่วนไฟต่างๆนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีคราบเหลืองรอยแตกรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นค่ะ สีค่ะก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ รับประกันรถของเราไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของล้อเราจะแต่งแม็กซิ่งสีดำมาให้ทั้ง4ล้อค่ะยางใหม่ปีใหม่ทั้ง4เส้น ในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ จุดนี้นะคะ เรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมจะอยู่ด้านข้างตัวถังของรถนี่ค่ะสำหรับคันนี้มือจับจะเป็นโครเมียมสวยงามค่ะ เดี๋ยวตามน้องไอมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ว่าเราแต่งอะไรมาให้ลูกค้ากันบ้างสำหรับในส่วนของด้านหลังค่ะ นี่เราแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายทะเบียนมาให้สำหรับวัยรุ่นไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วค่ะ ไฟท้ายนะคะ ดวงโตๆดวงใสๆไม่มีคราบเหลืองรอยแตกใดๆทั้งสิ้นแม็กไลเนอร์นะคะ ก็สภาพยังใหม่มากค่ะ ส่วนมือจับฝาท้ายนะคะ ก็เป็นโครเมียม เดี๋ยวน้องอายพามาชมเม็ดอาร์คที่ฝาท้ายกันบ้างค่ะ นี่ค่ะเม็ดอาร์คยังกลมสวยทุกจุดค่ะ นี่รับประกันเลยค่ะ รถของเรานะคะ ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ 100% ค่ะ ก่อนที่น้องอายจะพามาดูด้านในนะคะ นี่ค่ะ จุดสำคัญในการเลือกซื้อรถมือสองค่ะ นั่นคือการดูเม็ดอาร์คนั่นเอง นี่ค่ะเม็ดอาร์คนะคะ ยังกลมสวยทุกจุดค่ะ รับประกันค่ะรถของเราไม่ผ่านการชนหนักแน่นอน ลูกค้าสามารถไว้วางใจได้ค่ะ ออกรถกับเสรีไทย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีเทาเย็บด้วยตะเข็บสีขาวค่ะ ด้านหน้าคอนโทรลด้านหน้าจะเป็นสีดำเหมาะแก่การดูแลรักษาได้ง่ายพวงมาลัยต่างๆนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังคงใช้งานได้ปกติค่ะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด พวกคอนโทรลกลางนะคะ ช่องเก็บของก็ยังคงใช้งานได้ปกติเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของแคปกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะสามารถเปิดแคปได้กว้างถึง 90 องศาค่ะ ส่วนแคปด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สวยงามมากๆ นี่ถาดรองเท้าต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบนะคะ หัวน็อตต่างๆ สามารถดูได้นะคะ ว่าไม่มีรอยขยับเลย ใครได้คันนี้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ก่อนที่จะไปดูในห้องเครื่องค่ะ คันนี้น้องไออยากให้ดูมากค่ะ เปิดฝากระโปรงด้วยระบบไฮดรอลิกนี่ค่ะ เปิดได้ง่ายมากค่ะ ไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลย เห็นไหมคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้ห้องเครื่องยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ปี 2021 ค่ะ คานหน้าก็เป็นคานเดิมๆนะคะ แผ่นเพลทแผ่นมอกก็ยังอยู่ครบค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะก็ยังกลมสวยทุกจุดค่ะ นี่หัวน็อตก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ จุดแต้มสีต่างๆ ก็ยังอยู่ครบค่ะ ตามรอยต่อต่างๆนะคะไม่มีเลยค่ะ คราบน้ำมันต่างๆ ไม่มีเลย ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-MAX SPACECAB 1.9S ปี 2021 กับราคาเพียง 509,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทค่ะ หากใครสนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโค้งสุดท้ายค่ะ จองเพียง 100 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%ช่วยผ่อนอีก 6 งวดแถมฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง 3 ครั้ง 30,000 กิโลขับฟรีไปเลย 90 วันค่ะ หากใครสนใจติดต่อน้องอายมาได้ที่เบอร์ 0980733077 หรือว่า add ไลน์เบอร์ดังกล่าวมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องอายขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย